สวัสดีครับ
เราอยู่ที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีที่ไหนชลบุรีคะนี่เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยนี่ เป็นยังไงนะ อุ้ยพ่อเห็นลิง คุณโตเห็นไหม
เห็น
เฮ้ย มีลิงนี่ครับ ลิงมันปีนเข้าไปแล้วอ่ะ ไปดีกว่า
จริงเก่งกว่าคนอีก
<laughs> มันปีนเก่งกว่าคนอีกบายบายคุณลิง แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยอ่ะเราไปทางนี้เราต้องไปทางที่ลิงมันอยู่
ทางนี้
ใช่ ตัวระวังลิงด้วยนะ บายบายคุณลิง โอ้เราเจอไดโนเสาร์แล้ว ลานศิลาศึกษา เกี่ยวกับบรรพชีวินและก็ธรณีวิทยานะครับเกี่ยวกับหินนะครับโอ้โห โอ้ปิ่นโตพอเจอนี่ ไฮเรโนซอรัสกับไทรเซราทอปส์อยู่ข้างบน โอ้ยนั่นมันชิตาโกซอรัสหรือเปล่าด้วยตัวหนึ่งหืม มีหินเพียบเลย ว้าว แล้วก็มีลิงด้วยนะครับนี่ นี่ เราก็เดินขึ้นไปในอาคารนะครับ อืม อืมดูไทรเซราทอปส์ตัวใหญ่มาก นะครับ เขาจะเปิดให้เราหรือเปล่า ชมพิพิธภัณฑ์ขึ้นบันไดหน้าอาคาร มีหมาด้วยหนึ่งตัวเฝ้าไว้อยู่ ไม่เป็นไรต้นมะนาวผี
อ๋อเป็นไก่
เป็นไกด์อ๋อโอ้โหต้นมะนาวผี ชื่อก็น่ากลัวละ <laughs> ต้นมะนาว รอพ่อก่อนเดี๋ยวพี่หมาเขาตกใจช้าๆลูก พี่หมาขอผ่านหน่อยนะพี่หมา พี่หมาไม่หลบแหละไปไป อ่าอย่าไปเหยียบนะลูกอย่าไปเหยียบเขาโอเคขอผ่านหน่อยนะ โอ้มีตรงนู้นอีกเหรอ นี่คือบันไดที่เรามานะครับเมื่อกี้โอ้โหขึ้นเขามาเลยครับผจญภัย นี่ เข้าไป ด้านซ้ายนี่ อืมตัวเป็นนักอนุรักษ์น้อยเป็นยังไงนะ อ๋อเขาบอกว่าการเป็นอนุรักษ์นักอนุรักษ์น้อยต้องเริ่มจากการเริ่มต้น สังเกต สัมผัส วัด ส่อง วาดภาพ บันทึก แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันเนาะ
ทำที่หนึ่งผมทำที่สี่
นี่สัมผัส อันนี้ส่อง ส่องหรือเปล่าใช่ไหมส่อง
พ่อดูทะเลดิ
โหเขามีพื้นที่ด้วยนะนี่เขาบอกว่าคุณอยู่ที่นี่เนี่ย อยู่ที่นี่แล้วก็มองออกไปก็จะเห็นเกาะปลาหมึก
นี่ไงลูกเห็นไหมที่ตรงเนี่ยรูปนี้เลยเนี่ยที่เราเห็น
เกาะขามเกาะแสมสารเกาะแรด
ไหน
เกาะฉางเกลือ โอ้โหสวยดีนะ
เอาวิหารหลวงพ่อดำที่เราไปเมื่อกี้
อ๋อ
ตรงนั้นวันนี้จะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อผมผมรู้ผมรู้ ผมรู้ว่า ผมรู้ว่ามันเป็นเต่าแน่เลย
เอาเป็นเต่าแน่เลยรู้ได้ไงเอาลองเอามือเข้าไปสิ สัมผัสสิ
มันต้องส่อง
ส่องก่อนนะ โอเค ไป โอ้นี่คือเครื่องมือครับของ นักวิจัย โอเค เราดูเท่าที่เห็นก็ได้หู
พ่อดู
อืม
แบคทีเรีย
แบคทีเรียเหรอ
อะไร
โอ้ แบคทีเรียจริงด้วย ไลโซเบียม
พ่อปวก
ปวกเหรอ
ปลานิโม
อ่า ปลาการ์ตูน
กัน
การละปังหาครั้งแรกในอ่าวไทย
กิ้งก่าบิน
กิ้งก่าบิน
เฮ้ยกิ้งก่าบิน
ผมไม่เคยเห็นกิ้งก่าบิน
มันมีปีกด้วยค่ะ
อืม ใช่ มันบินได้
ทำไม่ได้
โอ้ค้างคาวค้างคาวพ่อเจอค้างคาว
ข้างคาวเลยนะลูกตัวดำๆอ่ะข้างหลัง
ค้างคาวแม่ไก่เหรอ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าไก่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืมค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่เท่าไก่จริงๆด้วย โอ้โห เนี่ยเราจะมาฝึกเป็นนักสำรวจนะครับ ตามรอยเจ้าฟ้านักอนุรักษ์
อ้ามึงรู้ว่าข้างบนน่าจะมีไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลย
จริงเหรอ
จริง
อืม โอ้นี่กำเนิดโลก นี่ นี่เป็นตัวดูโลกของเรานี่
แกนโลกสิลูก
นี่แกนโลกชั้นใน ข้างในสุดเลยจะเป็นแกนโลกชั้นในจะมีความร้อนสูงมาก ตรงนี้ก็เป็นแกนโลกชั้นนอก
โอ้ร้อนมากเลย
ใช
นี่เนื้อโลก่เห็นไหมเขาบอกเนื้อโลก
อืม นี่คือเนื้อโลก
น่าจะมี
นี่เปลือกโลกอืม
เนื้อหมูหรือเปล่าเนื้อหมู
ใช่
หมุนได้ด้วยเหรอ อ๋อ หมุนได้นะ อ๋อ ปริศนาโลกกำเนิดชีวิตนี่ นี่โลกเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเห็นไหม สองร้อยล้านปีที่แล้วนี่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ หกสิบห้าล้านปีที่แล้วเป็นยุคอะไร
ทางเอส
ครีเทเชียสหกสิบห้าล้านปีที่แล้วโอ้ข้างนอกก็สวยนะเนี่ยเป็นทางเดินอะไรเนี่ย
พ่อพวงอะไรอ่ะมันเกิดขึ้น
โอ้ นี่ดูเรื่องหินวัฏจักรของเรื่องหินนี่หินกับแร่ชีวิต
พ่อเขาเห็นรวมอะไรมาเกิดขึ้นมาดูแล้ว
อ่ะอะไรเกิดขึ้นนะ
หางอะไรพ่อ
หุย หางอะไรอ่ะ
หรือว่าจะเป็น จิ้งเหลน
จิงเหลนหุย มันมีหางอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยหางอะไรอะ
ต้องไปดูกันว่ามันคือหางอะไร
โอ้ โหพ่อเห็น อะไรตรงนี้ด้วยหืมอุ้ยซากไดโนเสาร์โต โอ้ซากกระดูกไดโนเสาร์ด้วย นี่โห นี่เป็นตัวดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินตามโอ้โหอุ้ยอุ้ย นี่มัน นี่มหายุคพรีแคมเบรียนนี่ยุคพรีแคมเบรียนสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวยุคแคมเบรียนเห็นไหม นี่อะไร
ไปลงไป
ไทโลไบต์โอ้นี่พ่อเห็นนี่ด้วยเขามีโอ้โหเขามีแว่นขยายให้ส่องด้วยนะอ่าแล้วลองส่องสิเป็นนักวิทยาศาสตร์ส่องสิโอ้โห โหดีนะเนี่ยที่เนี่ย
โทรไบ
มีของให้ทดลองด้วยโอ้โทโลไบต์เหรอ
เนี่ย
โทโลไบต์จริงด้วยอืมโอเค ส่องมันจะเป็นยังไงนะ
มาหาลูกโซโซอีกไอเรีย
อืม ไอเรียนโอ้
นี่มันโปเกมอนหรือว่าสัตว์เลี้ยงสัตว์แน่
โปเกมอนหรือสัตว์เลื้อยคลานกันแน่
ไคโอต้า
อืม
น้องพี่เดาว่าจะเป็นไคโอต้า
อ่ายุคคาร์บอนิเฟอรัส
อุ้ยโตเท่
อืม
เขาจะ
อ่านี่เปอร์เมียนละเปอร์เมียนละสัตว์เลื้อยคลานละอืมนี่มาแล้วมหายุค มีโซโซอิกอ่ายุคไดโนเสาร์ใช่ไหม โหนี่ไงกระดูกก็จะเป็นกระดูกของไดโนเสาร์ละนี่
ไดโนเสาร์มาแล้ว
จูราสสิก อ๋อปินโตเขาให้เราไปดูไดโนเสาร์ข้างบนหรือเปล่านี่ไง ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยไปเลย โอเคไปครับพี่กียูไปตามหาปูเวียงโกซอรัสลินทอนเน่ซึ่ง
อุ้ยไดโนเสาร์ประจำตัว
ไดโนเสาร์ปรากฏตัว
เย้พวกมันลงมาแล้วนี่เลย
กิ้งก่าแห่งภูเวียง เมืองไทยก็มีไดโนเสาร์นี่
หาโม
ซอรัสสุธีทรนี้ภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน่นี่สยามโมทานัสอีสานเอนซิสชิตโกซอรัสตยาลักกีอีสานโนซอรัสโอ้โหมีสเตโกซอรัส ฮิปซิโลฟอดอนก็มีเหรอ เจอที่จังหวัดอุบลอืม เพิ่งรู้นะเนี่ยคอมซอกนาทัศน์อีกอนโนดอนวาย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลย ไดโนเสาร์ยุคสุดท้าย อืม นี่ครับ อาคารที่สองครับ ปวงปวงปราดร่วมรวมใจ ชื่อยากจัง นะครับ ถอดรองเท้านะครับ โอ้โห พี่กียูถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว
ใส่ส้มใส่ส้มใดๆก็ได้ที่คนชอบ
ไปเลยครับ พี่กียู มีสองช่องทางอีกแล้วครับ ตรงนี้คือป่า บ้านหลังใหญ่ของสรรพชีวิต โอ้ยพอเสียงสั่นเลย <laughs> พอกันเริ่มเหนื่อย
เท้าแมวหรือเปล่า
โอ้
นี่เสือโคร่ง
โห
นี่ จิ้งจอก
โหมี
อันนี้ควายป่า
รอยตีนสัตว์เพียบเลยอ่ะ
ตัวนิ่มตัวกระจกหมู
อือหือ
ตัวหมูป่า
โอ้ยเป็นโตนี่ อันนี้รอยเท้าอะไรเฮ้ให้ถ่าย ให้ถ่าย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ดูสิ
แดน
สมเสร็จอันนี้ล่ะ
เสือ
เสือ
ปูเลย
ป่าพรุผืนสุดท้ายของ ผืนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหรออยู่ที่ไหนเนี่ย
ราธิวาส
พรุโต๊ะแดงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสได้เราจะมีเฟิร์นโบราณ แห่งป่าดงดิบ
นครศรีธรรมราช
อุ้ย
นครศรีธรรมราชเหรอลานสกาเหรออุ้ยเดี๋ยวเราต้องไปนะเนี่ย
แล้วก็
อ่าเราต้องไปบ้าง
ล่า
อุ้ยโอ้โหต้นไม้มีขาเหรอมีรากเหรอโอ้ยระวังทับมือนั่นอ๋อ
แต่มันเดินไม่
ดูนี่
โอ้
โอ้โหเป็นรากค้ำยันของต้นโกงกลางนะครับ
แล้วดู
ปูรู้ได้ไงว่าน้ำจะขึ้นหรือลง
ปูรู้ได้ยังไงนะ
ปู ปู
อืมปูกล้ามดาบ
อืม ต้นดา
ปูตั้งดาน้ำมีดอก
นก
นกกินเปรี้ยวอ๋อ
อุ้ยปูน้องไปดูเห็นปูแล้วมีปลาด้วยมีแมว
อุ้ยน่ารักไหม
อุ้ยแมวดาด้วยอ่ะ
โอ้รู้จักแมงดาซะอีก
เออ
โอ้ปูกล้ามดาบโอ้มีปลาด้วยอืม
มันอยู่ในโกงกลางใช่ไหมลูกปลาโกงกลาง
ใช่มันซ่อนอยู่ในป่าโกงกลาง
เท่เนาะ ด้วย
ปูนักปีนต้นไม้ปูอะไรปีน
ปูนับปี
อะไรชอบปีนต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ได้อะ ปูสแหม
สมัยเออใช่มันไต่ไต่ต้นไม้
ปูสมัย
เหรอ
น้องไม่ดูเคยพูดแล้วน้องไม่ดูเคยพูดให้พ่อแม่ฟังปูสมัย
อ๋อโอ้เขาป่าชายหาดนี่มีตัวอะไรมาไข่อ๋อ
ไข่เต่า
เต่ามะเฟืองไงมันมา
เต่ามาเฟือง
ไข่อยู่ตรงนี้
บอกว่าเต่าทะเลชนิดใดใหญ่ที่สุดในโลก
น่าจะเต่า
เต่ามะเฟือง โอเม่นทะเล
เม่นเป็นเม่นเนี่ยมันไม่ใช่เม่นมันเป็นปลาใช่ไหมปลาที่ไม่ใช่ปลา
กินทะเล เอ้าเหรอมันเป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาอุ๊ยไดปูถึงอยู่ในหอย
อ่า
มันคือปูเสฉวนเอ
ปูเสฉวน
เขาบอกว่ารากไม้หายใจได้
อือหือ
โอ้ย
โอ้ชุดชุดกียูไหวไหม
กิยูโดนหนีบ
กียู ท็อปเยอะไปหน่อย
ชนะ
โอ้ยมีปลาเต็มไปหมดเลยดูดิ
คือป่าพลุนะลูกพลุมันก็จะแบบ
ปลาอะไรเนี่ย อือหือดูปลา
ยังไง
อือหือ
ป่าพลุมันก็จะแบบ
อุ้ยนั่นปลาสลิดหรือเปล่า
ใต้ใช่ไหม
ใช่ป่าพรุอยู่ทางทางภาคใต
มีปลาสลิดหรือเปล่าตัวเล็กๆเนี่ย
้ อ๋อหอ
เครื่องวัดคุณภาพอากาศใช้อะไรวัดเรา
ใช้อะไรนะ
ใช้อะไรวัด
โอ้ย
ป่าดิบชื้นเราเข้าสู่ป่าดิบชื้นแล้วเนี่ย อ๋อ
ไลเคน
พาโมทรีมาไอ้ Kingdom of Natural Decomposer
ใต้ดินเนี่ย
หู
อะไรเนี่ย
นี่คือตัวที่มันอยู่ใต้ดินเหรอ
ตัวนี้เหมือนอันนี้ไหมอะไรนะลูกที่เราอ่านอะกระสุนพระอินทร์ปะ
กระสุนพระอินทร์เหรอ
ถนนพระอินทร์
อุ้ยหอยทากก็เป็นผู้ย่อยสลายใช่ไหมที่บ้านเรามีเต็มไปหมดเลยอะจิ้งหรีดก็ด้วยนะ
กิน
โอ้แมง
อันนี้อะไรนะกิ้งกือ
จีนูน แมงกุจี
คือ
อืมกิ้งกือทุกคนทุกตัวเป็นผู้ย่อยสลาย นี่นี่นี่ กล้องจุลทรรศน์ส่องเนี่ยก็จะเห็นขนาดใหญ่ขึ้นมาอ่า เชื้อราห้าชนิด อืม หูเห็ดก็เป็นเชื้อราโอ้โห พี่กิยูเรายังเหลืออีกหลาย station นะครับ อืมเราต้องเราเข้าสู่ยุคของปลวก
ปลวกรู้จักปลวกไหมลูกปินโตดูบ้านปลวกสิ
อาณาจักรปลวก ไอเลยอ่ะ
ปินโตเหมือนที่เราอ่านนิทานไหมที่เขาอยู่ในบ้าน
อืม นี่ไงเราอยู่ตอนนี้เราก็อยู่ในต้นไม้นะเนี่ยบ้านต้นไม้หรือเปล่าร้อยชั้น
ร้อยชั้น
ว้าว
ที่มีคุณปลวกอ่านหนังสือ
โอ้โหเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านต้นไม้หรือเปล่าครับเนี่ยพี่กียู อืม ชีวิตกระจิตลิดกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่โอ้โหทุกคนมีหน้าที่นะครับแม้แต่ สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆก็มีหน้าที่ของมันไป station ต่อไป ไปครับพี่กิยู โอ้โห
กีไหวไหม
อาคาร พี่กิยูครับ ตรงนู้นก็มีอีกไหมอะ อาคารใฝ่เรียนรู้ผู้ฉลาดโอ้โหชื่อของแต่ละอาคารนะครับ ยากมากเลยครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับโอ้ โหอันนี้เกี่ยวกับท้องทะเลนะครับ โหอาคารนี้เกี่ยวกับท้องทะเลนะครับ โอ้ โห โหเราเหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆเลย อืม ท้องทะเลของจริงว้าว อืม
โอ้เป็นไงครับพี่กิยู
โหตื่นเต้นนะครับ
อืม
โหทำดีนะ
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยหอยอะไรอะลูก
เราจะข้ามสะพานนะครับ สะพานต้นโกงกลางป่าคนสร้างเกาะแสมสารนี่ โอ้ กล้องจำลอง
มาแม่ถ่ายให้
ห้ามหมุน
เห็นรูปนกอยู่
เหรอ
นะน้องพี่โตดูเขาดูเข้าไปในนี้เห็นอะไรไหม
โอ้ดูนกนะ
เห็นไหมลูก
เห็น
เห็นรูปอะไร
เห็นนก
เอ
เห็นนกไหนพ่อดูลูกอ๋อนกมันบินมา
อ <laughs>
โอเค แย้อาบแดดคืออะไรอ่ะ
นี่ให้อาบแดด
น่ารักดีอ่ะ ทำน่ารักดีอ่ะ
อืม
มันเป็น
อุ้ย
อุ้ย
ตามติด
ให้ดูนะ
ตามติดชีวิตสัตว์สะเทือนบกน้ำสะเทือนบก
ไปเด้อ
ปีปีปี
ไม่ใช่เปิดออกมานี่เจอ spider นะ
จ้า
โอ้โหแมลง
ของจริง มีแมงป่องนะ
อืม
ตานะตกเนี่ย
โอ้ยเป็นตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย แย้เหรอ แย้จริงด้วย
แย้ แย้ไหมโตดูรูปข้างบนสิลูก
ไปอะไรแย้ไปอะไรแย้
แย้อยู่ข้างบน
โอ้โหมองเห็นไหมเนี่ย
ข้างบนลูก
โอ้แย้คือ butterfly lizard เหรอ
เห็นแล้ว
ไม่น่าเชื่อชื่อน่ารักมาก
พ่อดูตรงนี้
บินได้นะ
พ่อดูตรงนี้
<laughs> ครับ
มีหลายพันลูกตกอ่ะ
มีหลายพันนะโอ้โห
เรามีหอย
หอย
หวยเยอะหลาย
หอยฝาเดียวนี่เขาเรียกหอยฝาเดียว
มาเอง
มาแล้ว
แมลง
นี่คือ ปรสิต
ปรสิตต้องใช้
นี่น้องพี่โตต้องใช้กล้องส่องเห็นไหมนะในในในเนี้ยมันจะมีแบบเพาะไว้ข้างบนลูก
อืม
เนี่ยพี่โตเห็นข้างบนไหมลูก สีม่วงๆเนี่ยนี่มันนี่มันอยู่กับแม่นี่
นี่คือไลเคนลูกเห็นไหมไลเคนเป็นแบบนี้
ม่วงๆปรสิต
ไลเคนคือแบบนี้เอาไว้วัดอะไร วัดความอะไร
อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์ความอากาศบริสุทธิ์ไลเคนก็หายากก็จะยิ่งเยอะอ่า บุกเบิกเปิดเกาะที่ประเทศไทยไง
ที่ว่าน้องพินโต
อืม ครับ
เราไปตรงนี้ไหมเพราะว่ามันมืดมากเลย
ได้เลย โอ้เราเข้าสู่ความมืดแล้วครับตรงนี้ความรักในทรัพยากร อ่า
station ที่สี่
station ที่สามจบแล้ว
station ที่สี่
ต่อไป station ที่สี่อยู่ตรงไหนนะ
ก็มี station ที่ห้าด้วยนะ
station ที่ห้าเหรอโอ้โห
ถ้าถ้าครบหมด station เราต้องลงไป
ถึงว่าทำไมตั้งชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา นี่เราเดินสำรวจธรรมชาติกันเลยเนี่ย <laughs> โอ้นั่นไงเจอแล้ว station ที่สี่ถูกซ่อนไว้ อาคารพิฆาตความไม่ดีที่ประจักษ์เอ๊ะชื่อมันจะต่อกันหรือเปล่าทุกอาคารเนี่ย station นี้สวยงามมากอุ้ยมีวาฬ มีพยูนวิกฤตทะเลไทย พูดถึงวิกฤตของทะเลไทยนี่เอง ลูกหญ้าทะเลนี่ไงปูนปูนปูนเจ้าพยูนกินหญ้าทะเลกินแล้วสายหางโซเซ
สัตว์สัตว์สัตว์ทะเล จะมีหมูทะเลแน่เลยน่ะ
นี่ก็คือพายูน
อ้าว พยูน
พ่อดูสิพ่อดูตัวนี้
ใช่ไหม
ห
สิปลาเยอะแยะมากเลยอ่ะ
ืม ปะการังและกัลปังหา
ก็ดอกไม้ทะเล
หูความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยอย่าให้เป็นเพียงจินตนาการนะครับสวยงามมากไหม หูบ้านร้างแห่งท้องทะเล หูนี่ครับปะการังกัลปังหา
ขึ้นมาสูง
ขยะล้นทะเลเลยหูย
ไหม
เอ้ยปลาวาฬปลาวาฬมันตายเพราะเพราะมันกินขยะเข้าไป
น้องพี่โตเห็นรูปอย่างนี้แล้วนึกถึงสะท้อนว่าอะไรลูก
อือหือ
ปลาวาฬมันตายเพราะว่ามันกินขยะเข้าไป
ใช
อื่
เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งขยะให้
ม ให้เป็นที่โอ้โหอ่ย่าจับลูกไม่จับนะโอ้โห
เป็นที ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ปลาวาฬเสียชีวิต
โอ้โหเศร้าเลยครับอือหือ ทะเลไทยกำลังป่วยนะ
โอ้โห
ร่วมกันเยียวยาปัญหา ใช่ไหมครับพี่กิยูเราต้องช่วยกันครับ
โอ้โห
ไอ้ปานวาลี
หันหน้ามาเลย
ช่วยเหลือทะเลไทย
โย่
ตายด้วยอ่ะ
ปลาตายด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
เนี่ย หนึ่งตัว
อืม
อย่าจับนะลูกนะ
เนี่ยหนึ่งตัว
โอ้ปลาตายหนึ่งตัวเพราะว่า ของทะเลไทยอ่ะมัน
เสื่อมโทรม
กำลังแย่แล้วนะ ปลาเลยตายเห็นไหมมีคราบน้ำมันด้วยอ่ะ ใครทำคราบน้ำมันหล่นลงไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งขยะลงใน
ใช่เลย
ทะเล
เฮ้ยอ่ะไป
เต่าก็สลบไปเลย
ครับไปพี่กิยู
ไปครับ
นี่ค่ะ
คืนป่าคืนชีวิตนี่คือป่าอะไร ป่าตรง
มาโต
กลาง ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ โอ้ไฟไหม้หรือเปล่า กำจัดคราบน้ำมันทำยังไง นี่ครับ
น้องมีตัวจะตรงนี้
ลองส่องแล้วจะพบความมหัศจรรย์
บู
โอ้ อุ๊ย
นี่อะไร
ตูเราไป
แพลงก์ตอนนะครับ โอ้โหประมงทำลายล้าง ไทยเกิดจากการทำประมงเกินขนาดแล้วก็ผิดกฎหมาย ไม่ได้หรอสามอา
ต้นกล้าแห่งอนาคต
สามอา คู่โลก reduce ลด reuse ใช้ซ้ำ recycle นำกลับมาใช้ใหม่ สาม อา ลดโลกร้อนเป็นยังไงดูกันเลย ว้าวเราต้องมีจิตสำนึกที่ดีนี่เราต้อง นี่เราต้องนี่ช่วยกันปลูกนะช่วยกันปลูกปะการังโตรับรับสิรับช่วยกันปลูกปะการังนี่
ไหนนะไปโตนี้ไปจับมือสิลูกไป รับปะการับัง
เออเดี๋ยวพ่อได้ลูก้
โอ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทุกคนล้วนเป็นอนุรักษ์นักอนุรักษ์ได้นี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นเซนอิสึ
ฉันจะซื้อ
หรือจะเป็น
ดียู
ยูคุณก็เป็นนักอนุรักษ์ได้ เย
เย้
่
แค่เรา
เย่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  ต่อไปครับน่าจะเป็น station สุดท้ายแล้วโอ้โหดูหินตรงนี้ครับ น่ามหัศจรรย์มากนะครับถ้าเราตรงนี้จะมีไดโนเสาร์หรือเปล่านะปิ่นโตถ้าเราขุดค้นเนี่ย ปิ่นโตคิดว่าเราจะเจอไดโนเสาร์หรือเปล่านะโหมีอีกเหรอ เหมือนจะตันแล้วถ้ามีป้ายบอกตรงนี้น่าจะดีมากเลย
ห้าไง
อืมไหน โห ทางชันด้วย
น้องดู
ถึงว่าทำไมเขามานั่งพักกันอ่ะ มันมีจุดชมวิวตรงนี้นะ โหสวยงามมากจุดชมวิวตรงนี้ โหจุดถ่ายรูปลับจุดชมวิวลับ หืม สวยงามมากครับ โหสะพานแสมสารเหรอเนี่ย โห โหไหวไหมครับพี่กิยู
ไว้ครับ
ไหวครับ โห
ยัง
โอ้
โอ้
อุ้ยขอเซนิสึวิ่งแซงนะครับ
วิ่ง
อือหือ ชันมาก อย่าท้อดิเขามีเขามีเขียนว่าอย่าท้อด้วยอย่าท้อ
ไอพี่กิวปะ
พี่กิยูเหนื่อยยัง หูสูงกว่าคานอีก อย่าท้อ
โอ้ย
หูจุดนี้สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
หูจุดนี้สวยมาก พักก่อน ไปครับพี่กิยูไหวไหมครับ
ไว้ครับ
โอ้โห เราขึ้นมาสูงมากๆเลยอ่ะบนภูเขาอ่ะ หืม โห เขาทำมาขนาดนี้เราต้องไปนะครับ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคนที่ เขาสร้าง station นี้เขาจะเสียใจ โอ้แต่จุดชมวิวสวยมากครับ
ที่เรา
ทุกคน
ไม่จริง
ตรงนี้ เหมือนเดินป่าเลย โห
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วเหรอเพราะว่าอีกไกลเลย โห ตัวเราขึ้นมาสูงมาก ไป โอ้ พี่กิยู เห็นแล้ว ถึงแล้ว เย้ โอ้โห
ว่าจะมาถึง
ยอดเขาเลยครับ station นี้ เหมือนไม่มีอะไรเลยครับโล่งๆเลยครับ station นี้
ตอนนี้ ไม่ไหว
station นี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยครับ
มาสุดยอดมากทุกค
โอ้แต่วิวสวยครับ station นี้เป็นจุดชมวิวแน่เลย โอ้แต่ไม่ พิทักษ์ศักยภาพทะเลไทยถอดรองเท้าแล้วครับ station นี้ยังไม่ไม่พร้อมหลบหลบแดดก่อนลูก พร้อมให้บริการนะครับ โอ้มีพี่หมาเป็นไกด์นี่นะ พี่ไกด์
หัวขึ้นมาเลย
พี่หมาที่เรา อันนี้ใช่ไหม เขาขึ้นมากับเราด้วย
และแล้วจะออกมายืนล่าอะไร
พี่หมา
Thailand จื้อ
ขอบคุณมากที่ขึ้นมาพี่หมา
ขอบคุณมากที่คุณมาพี่หมา
จะลงไปพร้อมกันไหม
ลงไปพร้อมกันไหม ว่าเดี๋ยวเขาจะลงไปเอง
อืม พี่หมาอาจจะ อ๋อเขามาพาเราลงไปนะพี่หมาปะเราลงไปพร้อมกับพี่หมาดีกว่า ลงทางไหนดี พี่หมา
นี่
อ้าวพี่หมาไปอะไรตรงนั้นนะอ๋อพี่หมาให้ลงทางนั้นนะ ไป มันมีทางนี้ให้ลงด้วยอ่ะแต่พี่หมาอ๋อพี่หมาจะให้เราลงตามมาลงตามพี่หมาดีกว่าเรา
โอเค
เราก็ไม่ไปทางอื่นแล้วเราลงตามพี่หมาระวังล้มด้วยนะลูก ครับพี่หมามาตามเราลงไปแล้ว พี่หมาน่าจะ ครับผม พี่หมารอด้วย โหวิวตรงนี้สวยมากนะครับเด็กๆทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องขึ้นมานะครับตรงนี้เพราะว่า station ที่ห้านี้ยังไม่พร้อมให้บริการ
น่าจะเปิดสิบโมงเช้า
ครับสิบโมงเช้านะนี่เป็นจุดชมวิวเฉยๆนะครับถ้าจะขึ้นมาแนะนำให้ขึ้นมาตอนเย็นดีกว่า แต่เย็นมากก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าพวกสัตว์ป่าก็จะหากินนะครับ อย่างพวกลิงนะครับให้เขาได้ หากินตามธรรมชาตินี่สวยงามนะครับ ทุกคน สวยงามมากๆเลย ของทะเลไทย
แล้วก็ระวังถูด้วยนะครับ
ครับ น้องเป็นตัวเก่งมากๆครับ มาถึงตรงจุดนี้ได้ อาคารที่เราเห็นนะครับใช้เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับในในการ เป็นพลังงานนะครับถึงว่าทำไมเขาถึง สามารถ เปิดไฟแล้วก็ เปิดแอร์เตรียมเอาไว้ได้นะครับโอ้ดีจังเลยอ่ะเต็มแผงของอาคารเลยนะครับ
จะได้ไม่ร้อนเลย
ใช่แล้วเขาก็ใช้พลังงานของแสงอาทิตย์นี่แหละถึงว่าทำไมเขาเปิดเก้าโมงเพราะว่าเขาต้องการรับแสงอาทิตย์ก่อนนี่เองเอามาเป็นพลังงานดูสิครับแผงโซลาร์เซลล์เต็มเอ่อบนหลังคาของอาคารเลยนะครับอืมดีมากๆครับ โอเค เรามาถึงตรงจุดที่อย่าท้อแล้วครับ <laughs> ท้อเลยครับพอขึ้นไปโอ้ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
สนุกครับวันนี้เราไปกี่ station ครับ
ห้า station
ห้า station สนุกสนานนะครับ ค่าเข้านะครับเด็กฟรีนะครับผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเท่านั้น พิพิธภัณฑ์สื่อความหมายดีมากครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราน้องปิ่นโตจะพาไปดูที่ไหนโปรดติดตาม
โปรดติดตาม
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
เย้โอ้โห
เย้